ตัวเรียกใช้ระบบ เริ่มการสองวินาทีหยุดการตัวเรียก
อาสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกการอัปเดตใหม่ของ Messenger นะครับ เพิ่ง ผมเพิ่งเจอมาเมื่อกี้เองนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า ถ้าไม่เชื่อดูวันที่เลยนะครับ อันเนี้ย วัน ดูวันที่
หน้าต่างแจ้งเตือน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
D at Better Together D at Clinic
แป๊บนึงนะฮะ
หน้าต่างแจ้ง ศูนย์จุดสาม การปลุกรูป สิบเจ็ดนาฬิกาวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม การแตะสองครั้ง
อ่า สามสิบเอ็ดตุลาคม
แถบนำทาง
วันเสาร์นะฮะ
ตัวเรียกใช้ระบบ
เอ้ยวันอาทิตย์เออ
เมส
โทษทีฮะ วันนี้วันอาทิตย์
เมส
เออ บอกว่ามีการอัปเดต Messenger ก็คือแต่ก่อนมันจะมีแท็บ
messenger
การแชทแล้วก็แท็บผู้คนใช่ไหมฮะ
เลือกแล้ว
มันมีแท็บนี้เกิดขึ้นมาอีกทีฮะ
ยินเปีย การโตแท็บที่สองจากสาม
การโทร
การโตแท็บที่สองจากสาม
แล้วก็มันจะมีขึ้นเป็น
เมริชอฟ เมริช
ชื่อที่เราเคยโทรล่าสุดอะว่าเราโทรหาใครบ้างวันนี้
เมกับน็อตวิดีน็อต
เออ เหมือน เอ่อ
วิดีโอ
เอ่อ สำหรับชื่อที่แสดงขึ้นเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะฮะ ที่ไม่ได้ขออนุญาต เพราะว่าทำแบบเร่งด่วนวันนี้นะฮะ
น็อตรู
ไม่ได้บอกใครเลย
การโต
เจอปุ๊บ เข้าแอปบันทึกหน้าจอเลยนะฮะ
น็อต
ก็ถึงจะเป็นชื่อเดียวกัน
แสดงรายการที่หก
แต่ว่ามันเป็น
เมริ
คือถ้าโทรหลายรอบ
เมริ
ถ้าสมมุติชื่อเดียวกัน มันก็จะขึ้นหลายอัน อันนี้นะฮะ มันไม่ใช่ว่าเหมือน WhatsApp ว่าเราโทรล่าสุดวันไหน แล้วก็มันจะพอปัดต่อไปมันจะจะขึ้นชื่ออันอื่นนะฮะ
บันทึกวิดี
อันนี้มันไม่ใช่
messenger น็อต
อ่าวันนี้ก็
บันทึก หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้า
ได้แค่บอกแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ